น่ากินมากเลย
อุ้ย
อู้ อ่ะ <laughs> แซม เธอหิวไหมเธอดูพวกเด็กน้อยปรุงดิ <laughs> อุ้ย ยังไม่พออีกเหรอพริกอ่ะ
ต้องกินสดด้วย
ขอบคุณครับแซม อุ้ย
นี่ กระเดว
อ่าชาเขียวชาเขียว เสียงแล้วว่า คุณแม่คุณพ่อคุณยายดีใจมากที่หลานสอบได้ที่หนึ่งของห้องโอ้ยดีใจด้วยจ้าน้องสมหมาย สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย
นี่ น้ำอร่อยมาก
นะ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
แต่มันหวานน้อยแต่มันก็มีความหวาน
อ่ะมาดูนะ อะไรวะ ใหญ่มากใหญ่มาก อ่ะ ยังไม่มาเลยนะของพี่โบยังไม่มาเลย อืมเนาะ
อร่อยมันนมๆอ่ะ
อืมอืม เดี๋ยวดูพี่เขียว อืม น่ากินมาก น่ากินมาก
อ่า
มาแล้ว เชื่อของตัวเองมายังไม่มายังไม่มา ไปดูฟันสวยขึ้นเลยจริงมันดูแบบสะอาดสะอ้านขึ้น
ปากแข็งแสบ
จริง จริงดูสวยขึ้นเห็นไหมถึงว่าไง
ดัดไปกลายเป็นอร่อย
เธอจะเปลี่ยนเลยมั้ย เธอจะเป็นยังไงถ้าเธอผอมลงเธอสวยมากเลยจริง ถ้าเธอผอม
มาอวย
ก็เอาไว้ให้เธอลดความอ้วนไง
ทำไม
แล้วก็ขยันกว่านี้ เราต้องชื่นชมนะให้กำลังใจนะคะ <chuckles> คุณแซมแสดงเห็นไหมพี่สม พี่แซมไปแล้วลูกพี่แซมพี่แซมไปแล้วพี่แซมชมน้องหน่อย มาแล้วก๋วยเตี๋ยว
แต่มันก็
ค่ะ เตี๋ยวมาแล้วนะคะเนี่ยทุกคน
อืม
เฮ้ยนะ
ไม่เป็นไร แสบปากอ่ะ ปากแตก
แต่การไปกินข้าวกับคนอื่นอย่าดูโทรศัพท์
แต่น้าก็เล่นโทรศัพท์
มีอะไร
งั้นเราเสมอกัน
ก็นำไว้ได้ถ้ากินข้าวห้ามดูโทรศัพท์ ขอบคุณค่ะสมหมายพูดดีจังเลยนะเราอะ มากินก๋วยเตี๋ยวพี่จะกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เวลากินข้าวหรืออะไรเงี้ยคนอื่นนะคะ อย่าก็คือจะไม่ให้หลานเล่นโทรศัพท์นะเพราะมันเป็นการ มารยาทไม่ดีนะคะแต่เนี่ยไลฟ์สดหลานก็เลยบอกว่าก็น้าไลฟ์สดก็เลยอะโอเค อืม